ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสกินรถสปอร์ตนะครับ เป็นรถสปอร์ต BOOYAH Day นะครับ สองพันยี่สิบสอง แล้วมันยังมีอีกของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือ คู่หู คู่หูไอตัวนี้เลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมขอสุ่มทีมนะ อืม สุ่มทีม โดดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่น่าลงแล้ว นี่นะครับ คู่หูก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเดินตามหาสกินรถกันนะครับ เปิดมาเจอ พี เก้าสิบ แล้วก็ใส่ของแต่ง วี เอส เอส นะครับ บอกเลยโกงนะครับ ชิ้นมีอยู่ร้อยเดียว ไม่เป็นไร เอ้ย ไม่ใช่หมายถึงเงินมีอยู่อยู่ร้อยเดียวนะครับ ผมไม่อยากได้ว่ะ มันโกงเกินไป อืม เราไปรับชมกันต่อเลย ยู เอ็ม พี อันนี้เออโดดไม่ไป ปืนนี้ต้องการอย่างมากนะครับ ยู เอ็ม พี
ช่วยด้วย Thanks. Thanks.
เพื่อนล้มอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวผมต้องไปช่วย ผมว่าช่วยไม่น่าได้แล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนอยู่ไกลเกิน แล้วเมื่อกี้เหมือนผมเจอวงชุบด้วย
Heading to supply point.
เหมือนมีคนชุบกัน กระสุนมีสี่ร้อยแล้ว เกือบตาย ชุบเพื่อนก่อนแล้วก็ ไม่ได้การ ก็เดี๋ยวผมก็ขอตัดเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้ามีคนชุบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปแจม จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เร็วๆเร็วๆเร็วๆวิ่งเร็วๆหน่อย อ่ะ มีคนตุ๋ย เฮ้ย เพื่อนฆ่าได้เหรอ ตอนนี้ก็กำลังตามหาคนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนชุบนะ ชุบได้แล้วนะ ตรงนี้ก็มีคน มันมีคนนะครับ เมื่อกี้ เกือบสวยแล้ว ตอนนี้พวกผมก็มาอยู่กันในดงส้นตีนนะครับ ดูทรงน่าจะตายหมดแล้ว เออ เจริญ สรุปก็คือได้ที่ สามอุ้ยเกือบได้ที่หนึ่งนะ เกือบได้ที่หนึ่งก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ได้ที่สามนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูเจ้าสกินรถสปอร์ตนะครับท่านผู้ชม ในสปอร์ตบูย่าสองพันยี่สิบสองนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ดูกัน เดี๋ยวเราก็วิ่งไปเลย วิ่งไปเร็วๆ อืม นี่นะครับ จอดอยู่ตรงนี้เลย อันนี้ก็คือสกินรถ บูย่าเดย์นั่นเองสองพันยี่สิบสองรถสปอร์ต เขาดัดแปลงตรงไฟด้านหลังนะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเขาจะดัดแปลงไฟด้านหลัง ถ้าเป็นสกินอื่นๆจะไม่มีนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับ นี่ก็คือหน้าตาครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ทุกคน ก็เคยนับเรามาอยู่ ถึงช่วงตัวตึงหมู่แปดนะครับ ก็เราไปดูคนแรกกันเลย นี่ คลิปนี้จะดูรีบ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 นิดนึงนะ นะครับ ก็ไม่เป็นไร นี่ สุ่มแบบสุ่มทีมสี่คนเนี่ย ก็โอเคนะครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าแบบ ใครถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ให้กับท่านผู้ชมเองนะครับ มาดูคลิปผมได้นะครับ ผมลงคลิปทุกวันนะครับ ไม่มีวันพลาดแน่นอนนะครับ ทั้ง stream ทั้งคลิปนะครับ ก็ลง ไปหมดนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามา ดูของผมด้วยนะ ถึงใครจะไม่แบบไม่กดติดตามนะครับ ก็มาดูผมก็ยังดีนะ อืม
ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเพลอเพลอไป